สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาสGardenนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำฟาร์มรู้จักต้นไม้หอมๆนะคะ ตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเปิดหน้าต่างมานะคะ หอมเย็นชื่นใจหอมไกลจริงๆเลยค่ะ ก็คือต้นแก้วนะคะ ก็ต้นแก้วเนี่ยก็เป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดพุ่มเนี่ยขนาดเล็กถึงขนาดกลาง แม้ว่าทรงพุ่มจะโดยธรรมชาตินะคะ แต่ก็ไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับรก แล้วก็สามารถตกแต่งให้ดูสวยงามตามแบบที่เราต้องการได้ เนื่องจากต้นแก้วเนี่ยเป็นพันไม้ ที่ดูแลรักษาง่ายทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ดอกและใบเขาเนี่ยสวยงาม ทั้งยังให้เป็นความสิริมงคลด้วยนะคะ คนโบราณนะคะ ก็เชื่อว่าบ้านใดเนี่ยปลูกต้นแก้วไว้ประจำบ้านจะทำให้เกิดเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ มีความเบิกบาน เพราะว่าแก้วคือความใสสะอาด ความสดใส นอกจากนี้นะคะ ดอกแก้วยังมีสีขาวสะอาดกลิ่นหอมอบอวล ทั้งยังสามารถนำดอกแก้วไปใช้ในพิธีบูชาพระ ในพิธีทางศาสนาถือเป็นสิริมงคลยิ่งนัก เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัยนะคะ ควรปลูกต้นแก้วไว้ในทางทิศตะวันออก ผู้ปลูกควรปลูกในวันพุธนะคะ เพราะว่าโบราณเชื่อว่าการปลูก ไม้เอาประโยชน์ทั่วไปทางดอกให้ปลูกวันพุธ ต้นแก้วนะคะก็สามารถปลูกได้ในดินที่ร่วนซุยหรือดินร่วนปนทรายนะคะ ชอบแดดจัด ควรรดน้ำเพื่อให้ดินเนี่ยชุ่มน้ำอยู่เสมอนะคะ แต่อย่าให้แฉะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็โดยเพาะเมล็ดแล้วก็ตอนกิ่งค่ะ การขยายพันธุ์ที่เหมาะที่สุดนะคะ คือการตอนกิ่ง เพราะเป็นพันธุ์ไม้หอมที่ออกรากได้ง่าย ใช้เวลาตอนก็ประมาณ 21 ถึง 35 วัน แล้วก็แต่ฤดูกาลเลยค่ะ แก้วนะคะ ก็เป็นพันธุ์ไม้หอมที่ต้องการน้ำจำนวนมากในการเจริญเติบโต โดยเฉพาะในกระถางนะคะ ถ้าหากขาดน้ำเนี่ยก็จะแสดงอาการให้เห็นที่ใบเลยค่ะ ใบเขาก็จะเหี่ยวขึ้นมาในทันที การปล่อยให้แก้วเจริญเติบโตตามธรรมชาติโดยไม่มีการตัดแต่งทรงพุ่มนะคะ ก็จะทำให้ ออกดอกน้อยนะคะ ดอกแก้วเนี่ยมีกลิ่นหอมอบอวลไปไกลมาก โดยเฉพาะเวลาค่ำถึงช่วงเช้านะคะ ใบของเขาก็จะสีเขียวเป็นมันสวยมากเลยค่ะ แก้วนะคะก็เป็นไม้ที่ทนแล้งนิยมปลูกเป็นไม้ประดับกลางแจ้ง ไม้กระถางหรือประดับเป็นรั้วนะคะ แต่ต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มให้สวยงาม แล้วก็จะออกดอกทั่วต้นเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะมีพันธุ์แคะที่มีใบเล็กเพียง 5 มิลลิเมตรนะคะ นิยมนำไปทำบอนไซ ส่วนของดอกแก้วก็ใช้สกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย ปรุงน้ำหอม แต่งกลิ่นเครื่องสำอางนะคะ ใบก็ใช้เป็นยาขับโลหิตสำหรับสตรีแก้จุกเสียดแน่นท้องค่ะ วันนี้นะคะก็เอาต้นแก้วไม้มงคลดอกหอมๆมาฝากกันนะคะ